บิตคอยน์ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ อืม สวัสดีครับ ก็มาดูกล่อง หาขุดเหมืองบิตคอยน์ FrankTech พี บี เอ็ม บี ซี ศูนย์ ห้า ซี นะครับ Solar Cell นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องสำหรับขุดเหมืองบิตคอยน์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ โดยอาศัยพลังงาน แสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์นะครับ ต่อสายต่อสายมานะครับ เนี่ย ต่อสายมานะครับ การที่คุณจะขุดเหมืองบิตคอยน์ได้อย่างน้อยคุณต้องมีการ์ด FrankTech นะครับ การ์ด FrankTech Robotics นะครับ เป็น rotary miner บิตคอยน์นะครับ รุ่นที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้แบบไม่มีไม่มีจอ รุ่นที่สองคือแบบมีจอนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นการ์ดลอตเตอรี่บิตคอยน์ แอล เอ็ม บี ซี ศูนย์ หนึ่ง ซี นะครับ ก็ตัว อย่างน้อยเราก็ต้องเปิดมานะครับ อ่า เปิดมา ปุ๊บ เราก็สามารถดูเรียกว่าใส่ ใส่ นี่นะครับ ใส่ตัวนี้ อ่า ใส่การ์ดลอตเตอรี่บิตคอยน์ตอนนี้ผมใส่ไปสามการ์ดแล้วนะครับ อย่างน้อยคุณต้องมีการ์ดตัวนี้ในการใส่นะครับ ใส่ นี่นะครับ อ่า ใส่ ใส่ปุ๊บ อ่า ปุ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมครับ คุณก็มาเสียบการ์ดตรงนี้ ปุ๊บ เนี่ย มันจะออก ไฟมันจะออกนะครับ ส่วนตรงนี้ อ่า ตรงนี้ ผมจะใช้แบบมีจอนะครับ แบบมีจอใส่ อย่างน้อยคุณต้องมีการ์ดตรงนี้ก่อนนะครับ ปุ๊บใส่ คุณสามารถใส่ตรงนี้ อ่า การ์ด นี่นะครับ ใส่ตรงนี้ ปุ๊บ นี่เห็นไหม นี่นะครับ อืม ใส่ อ่า พอดีตอนนี้ไฟมันกำลังชาร์จอยู่นะครับ ไฟมันกำลังชาร์จอยู่ว่า แบตเตอรี่มันเหลือเท่าไหร่แล้วยังไงประมาณนี้นะครับ อ่า ก่อนนี่นะครับ เนี่ย นี่นะครับ ใช้ แบตเตอรี่ ไฟกำลังเข้าแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ คุณก็สามารถชาร์จ อ่ะ มาดูตัว นี่เลยครับว่า ไฟมันเป็นยังไงนะครับ อ่า ตรงนี้ตัวการ์ด ตรงนี้จะเป็นสายโซลาร์เซลล์นะครับ ต่อมากับแผงโซลาร์เซลล์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัว นะครับ ตัว power bank นะครับ อ่า power bank เนี่ย เปิดมา พอต่อเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ คุณก็จะเห็นไฟแสดงผลจอแบบมีจอนะครับ การขุดบล็อกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อ่า จุดนี้ตัวกล่องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ตัวกล่องก็มี อ่า ตรงนี้สายชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับ สายสายชาร์จโซลาร์เซลล์ก็ ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้สายชาร์จไฟบ้านได้นะครับ แต่ผมต่อกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ขนาด หกสิบ แอมป์ นะครับ ต่อมาเวลาชาร์จเนี่ยมันจะสามารถชาร์จลงแบตเตอรี่ตัวนี้ได้ แล้วก็ชาร์จลงแบตเตอรี่ตัวนี้ได้นะครับ หกสิบ แอมป์ นี่นะครับ ก็ เป็นการเปิดให้ดูว่าเนี่ยคุณเห็นไหมไฟกระพริบก็คือการขุดอยู่ เนี่ยมันคือการขุดนะครับ ขุดโดยอาศัยพลังงานแสงอาทิตย์ นะครับ อ่า ตรงนี้ปุ่มจะมีปุ่มพัดลมนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ สวิตช์ปิดเปิด ตรงนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิด ถ้าสมมติว่าผมปิดระบบใช่ไหมครับ ระบบจะหยุดทำงานไม่เห็นเลย เนี่ย พอเปิดปุ๊บ เห็นไหม เปิดจะมีหน้าจอแสดงผลนะครับ หน้าจอแสดงผลแบตเตอรี่ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ไฟเข้านะครับ ไฟเข้า ตรงนี้ไฟ ชาร์จ ตรงนี้แสดงผลการชาร์จ ตรงนี้เป็นปุ่มสวิตช์พัดลมนะครับ พัดลมระบายอากาศ เนี่ย พัดลมระบายอากาศนะครับ กรณีที่ กรณีที่ อ่า เราปิดไว้แล้วเครื่องมันร้อนใช่ไหมครับ มันจะดูดอากาศเข้าภายในนะครับ นี่คุณเห็นไหม ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ คือมันจะชาร์จ เรียกว่าการชาร์จ ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ นี่นะครับ อ่า คุณดูได้ เนี่ย เนี่ย คุณเห็น เห็นไหม นี่แหละครับ ก็สาธิตท่านดูประมาณนี้นะครับ เครื่องขุดพลังงานแสงอาทิตย์ นี่ นะครับ อ่า โอเค เครื่องขุดลอตเตอรี่บิตคอยน์พลังงานแสงอาทิตย์ นะครับ นี่ จะมีระบบพัดลมระบายอากาศ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ บิตคอยน์ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ อืม มาดูการขุดนะครับ เราจะมาดูการขุด บิตคอยน์ผ่านโฮสแอปผ่านมือถือนะครับ โดยใช้ BitPool นะครับ BitPool นี่นะครับ BitPool นี่ ก็จะใช้ผ่านแอปนะครับ อ่ะ ต่อจากแบตเตอรี่เข้ามาตรงนี้นะครับ โอเค